สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้ง ผมก็ได้นำเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเกี่ยวกับสัตว์ในเทพนิยาย จะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน พร้อมแล้วกดไลค์กดติดตาม แล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้ นั่นก็คือตำนานของนางเงือก เงือกเป็นอมนุษย์สะเทินน้ำสะเทินบกที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ เชื่อกันว่าเงือกพวกนี้อาจมีถิ่นกำเนิดบนฝั่งปิตานี และเดินทางว่ายข้ามช่องแคบอังกฤษไปยังคอสวอล ซึ่งเป็นที่มาให้ผู้คนเรียกชื่อสถานที่แห่งนี้ว่า Mermaid Merman หรือเงือกตัวผู้ตัวเมีย ซึ่งเป็นคำผสมของภาษาแองโกลและฝรั่งเศส เมื่อว่ายน้ำมาถึงคอร์นวอลล์ เงือกจะขยายพันธุ์ไปไกลจนถึงทะเลฝั่งตะวันตกของเกาะอังกฤษ และเลยไปถึงรอบๆประเทศสกอตแลนด์ตอนเหนือสู่สแกนดิเนเวีย นอกจากนี้ยังอาจมีบางครั้งที่เราสามารถพบเห็นเงือกได้ตลอดแนวฝั่งยุโรป และตลอดแนวฝั่งแอตแลนติกของประเทศอังกฤษกับไอร์แลนด์ด้วย ซึ่งเหตุผลที่พบมาจากการที่เงือกชอบอากาศเย็นนั่นเอง แต่ละประเทศก็มีตำนานเล่าถึงกำเนิดของนางเงือกในรูปแบบที่แตกต่างกัน โดยหากในนิทานพื้นบ้านของโรมันจะกล่าวไว้ว่า เมื่อครั้งที่สงครามกรุงทรอยได้มีเศษไม้ที่แตกมาจากซากเรือรบที่ถูกเผาวอดวาย และเศษไม้เหล่านั้นก็ได้กลายสภาพมากำเนิดสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเงือกนั่นเอง ส่วนชาวไอริชก็มีตำนานเล่าว่านางเงือกคือหญิงสาวนอกศาสนาที่ถูกขับไล่ให้ออกไปจากแผ่นดิน ส่วนบางท้องถิ่นก็เชื่อกันว่า แท้ที่จริงแล้วชาวเงือกก็คือบรรดาลูกของกษัตริย์ฟาโรห์ที่จมน้ำตายในทะเลแดงนั่นเอง ส่วนตำนานของเทพกรีกได้มีความเชื่อว่าต้นตระกูลของเงือกคือไทรตอน ซึ่งมีบิดาชื่อว่าโพไซดอน ผู้เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล และมีมารดาเป็นพรายน้ำสาวตนหนึ่ง โดยหากกล่าวถึงไทรตอน ผู้คนมักจะนึกถึงไทรตอนที่มีหางเป็นปลา มีหนวดเครายาว และมีอำนาจยิ่งใหญ่ในท้องทะเล ที่พักของไทรตอนอยู่ในปราสาททองคำที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ทะเลลึก ไทรตอนมีอาวุธเป็นตรีศูลหรือฉมวกสามง่าม และคอยเป่าแตรหอยสังข์เพื่อใช้ควบคุมความสงบให้แก่ท้องทะเล ด้วยเหตุนี้ไทรตอน จึงมีอีกหนึ่งสมญานามว่านักเป่าแตรแห่งท้องทะเล บางตำนานก็เล่าว่า ชาวเงือกรุ่นบุกเบิกแท้จริงแล้วคือโอนเนส ผู้เป็นเทพแห่งทะเลของชาวบาบิโลน ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอเนสมีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่มีศีรษะเป็นปลา นอกจากนี้ เทพผู้นี้ยังถือเป็นเทพผู้มีพลังอำนาจต่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์อีกด้วย โดยโอนเนสมักจะปรากฏกายขึ้นมาจากท้องทะเลในช่วงเวลาเช้า และหายตัวไปในทะเลตอนเวลาค่ำในทุกๆวัน เมื่อเวลาผ่านไปเทพอียา ผู้มีลักษณะครึ่งคนครึ่งปลาเช่นเดียวกับโอนเนส ได้ขึ้นมามีบทบาทแทนโอนเนส จึงเชื่อว่าเทพเจ้าอียาเป็นบรรพบุรุษของเงือกนั่นเอง ส่วนเทพเจ้าอาทากาติส ก็คือเป็นตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ซึ่งมีรูปร่างลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งปลาเช่นเดียวกัน สำหรับสาเหตุที่เทพเจ้าทั้งหลายองค์ของชาวบาบิโลน มีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งปลานี้ ก็เพราะพวกเขามีความเชื่อกันว่าในทุกๆวันดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะขึ้นและจมหายลงไปในทะเลทุกครั้ง ดังนั้นเทพเจ้าที่เขานับถือจึงควรมีรูปร่างลักษณะที่สามารถใช้ชีวิตได้อยู่ทั้งบนบกและในน้ำนั่นเอง เรื่องเล่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งลี้ลับที่ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้ เงื่อนงำทั้งหมดยังคงซ่อนอยู่และถูกถ่ายทอดกันมานานหลายต่อหลายปี ซึ่งเล่าผ่านเรื่องราวของเงือก ว่ากันว่ากระจกที่นางเงือกใช้สำหรับส่องนั้น ถือเป็นตัวแทนของดวงจันทร์ ซึ่งการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์ไปรอบๆโลกทำให้เกิดอิทธิพลต่อปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งความเชื่อมโยงกันสองสิ่งนี้ด้วย ได้ช่วยให้ตำนานนางเงือกมีความซับซ้อนและพิสดารมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากคริสตศาสนาได้เริ่มมีขึ้น ตำนานนางเงือกก็ถูกปรับแง่มุมไปจากเดิม ศาสนาคริสต์เชื่อว่านางเงือกสามารถมีชีวิตจิตใจและมีวิญญาณได้ หากแต่ต้องให้คำสัญญาว่าจะอาศัยอยู่บนบกตลอดไป โดยไม่คิดกลับคืนสู่ใต้ทะเลอีก แต่เรื่องดังกล่าวกลับเป็นไปไม่ได้ และสร้างความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสให้แก่เธอเป็นอย่างมาก หนึ่งในเรื่องราวที่น่าเศร้าสะเทือนใจเกี่ยวกับนางเงือก มีเรื่องเล่าอยู่ว่า นางเงือกได้ไปเยี่ยมนักบวชรูปหนึ่งในเกาะไอโอนา ซึ่งเป็นเกาะขนาดเล็กที่ตั้งห่างออกไปจากประเทศสกอตแลนด์ สถานที่แห่งนี้เป็นที่เคารพสักการะที่นางเงือกเดินทางไปอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เธอไป นางเงือกจะขอชีวิตจิตใจและวิญญาณจากนักบวชรูปนั้น ซึ่งนักบวชก็สวดมนต์ขอพรให้สัมฤทธิ์ผลแก่เธอ แต่มีข้อแม้ว่า เธอจะต้องไม่กลับมาที่ท้องทะเลอีกตลอดไป ซึ่งแม้ว่านางเงือกอยากมีชีวิตจิตใจมากเพียงใด เธอก็ไม่อาจจะละทิ้งทะเลอันเป็นที่รักของเธอไปได้ สุดท้ายเรื่องราวของเธอก็จบลงอย่างน่าโศกเศร้าเล็กน้อย นางเงือกได้ออกไปจากเกาะนั้นและน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาของเธอ ก็กลายมาเป็นก้อนกรวดสีเขียวเทาที่พบบนเกาะไอโอนา เวลาออกทะเล ชาวประมงอาจจะเคยเห็นนางเงือกอยู่บ่อยๆ ยิ่งในช่วงเวลาที่มีคลื่นลมแรงจัดด้วยแล้ว จะยิ่งสามารถพบเห็นนางเงือกพวกนี้ได้ง่ายมากขึ้น และดูสวยงามเตะตาเป็นอย่างมาก เมื่อกลุ่มเงือกโลดแล่นอยู่ในทะเลที่กำลังมีคลื่นถาโถม ร่างกายสีเงิน ยวงของนางเงือกมองดูระยิบระยะจับตาอยู่เหนือคลื่น อีกทั้งดวงตาสีเขียวยังเปล่งประกายสุขใสในยามเมื่อพวกเงือกไถลตัวขึ้นลงตามลูกคลื่น แม้ว่านางเงือกเหล่านี้จะอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเล แต่พวกมันมักมีภาษาวัฒนธรรมเป็นของตนเองเช่นกัน ไม่แตกต่างไปจากมนุษย์ที่อยู่บนบก อย่างไรก็ตาม เงือกก็สามารถพูดภาษาคนปกติบนแผ่นดินที่อยู่ไม่ไกลจากตัวมันได้เช่นกัน ส่วนอุปนิสัยของเงือกนั้นเป็นที่รู้กันว่า นางเงือกชอบออกมาท่องเที่ยวตามชายฝั่ง บางครั้งก็จะออกมานั่งหวีผมที่ยาวสลวยอยู่บนหาดทราย หรือนั่งฟังเสียงคลื่นเสียงนกร้องบ้างก็มี เงือกจึงถือเป็นสิ่งมีชีวิตทางทะเลที่มีปัญญาที่ฉลาดที่สุด อีกทั้งยังมีความว่องไวเกินกว่าที่ใครจะเข้าไปยุ่งเรื่องของพวกมันได้ อาหารของนางเงือกก็คือปลาและอาหารทะเลอื่นๆ อย่างไรก็ตาม นางเงือกไม่เคยจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการตกปลาของชาวประมงเลย เว้นเสียแต่ว่ามนุษย์นั่นแหละที่มักเข้าไปรุกรานความสงบสุขของนางเงือกอยู่เสมอ นางเงือกเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ เพราะนางมีความสวยและมีความลึกลับ ทำให้เกิดความน่าค้นหา นางเงือกที่มีผมสีบลอนด์แก่อ่อนต่างระดับ จะเรียกกันว่า สตรอเบอรี่บลอนด์ อีกทั้งยังมีดวงตาสีเขียวหรือเขียวอมฟ้ากลมโต ซึ่งเป็นสีเดียวกับน้ำทะเลด้วย ส่วนผิวพรรณในส่วนที่คล้ายคนก็คือมีผิวสีขาวบริสุทธิ์ราวกับไข่มุก สัดส่วนองค์เอวของนางเงือกก็ดูสมส่วนพอเหมาะสวยงาม เมื่อนางเงือกลงไปอยู่ในทะเล จึงมองดูเหลือบเป็นสีเงิน นอกจากนี้ ชาวเงือกยังมีอายุที่ยาวนานกว่านางเงือกจะโตหรือจะแก่ได้ใช้เวลาที่ยาวนานกว่ามนุษย์หลายเท่า ทำให้ยากที่จะสามารถเดาอายุที่แท้จริงของนางเงือกได้ ด้วยเหตุผลนี้ นางเงือกจึงสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยาวนาน และมีช่วงเวลาของการเป็นสาวที่ยาวนานนับหลายๆปีเลยทีเดียว ส่วนนายเงือกที่เป็นชายก็มีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาไม่เบา นายเงือกจะมีรูปร่างบึกบึนร่างกายปกคลุมไปด้วยขน และมีผิวสีคล้ำกว่านางเงือกที่เป็นเพศเมีย ส่วนปรากฏตัวนายเงือกก็ดูอ่อนโยนมากกว่าบุคลิกของมันที่แสดงออกมาอย่างมากทีเดียว ด้วยความที่เงือกเป็นสิ่งที่ไม่มีวิญญาณ แต่กลับมีอำนาจเหนือธรรมชาติซึ่งมีผลให้เป็นอมตะ และสามารถล่วงรู้อนาคตได้ อย่างไรก็ตาม พวกมันมักจะมีนิสัยเห็นแก่ตัว ไร้สาระ และอิจฉาริษยาด้วย หากกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเงือก ก็ถือเป็นเรื่องราวที่แสนซับซ้อนยากจะเข้าใจ เพราะถ้ามนุษย์และเงือกก็ต่างประทับใจในความงามของร่างกายของแต่ละฝ่าย ความรักและความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งสองจึงเกิดขึ้น และเกิดเป็นเรื่องราวต่างๆมากมาย แต่ความแตกต่างทางด้านบุคลิก และการดำรงชีวิตที่ไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิง จึงทำให้ความสัมพันธ์ในทุกครั้งต้องจบลงด้วยความเศร้า เพราะนางเงือกไม่อาจทนอยู่กับมนุษย์เพศชายได้นาน เธอมักจะมีนิสัยรักเสรี และคิดว่าชีวิตบนบกที่แห้งแล้งเต็มไปด้วยฝุ่น มลพิษ สิ่งที่น่ายุ่งยากสำหรับเธอ อีกทั้งนางเงือกจะไม่ยอมทำงานบ้านงานเรือน สิ่งเดียวที่เธอสามารถทำได้ก็คือ การนั่งส่องกระจกและหวีผม ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป จึงทำให้ความรักที่ฝ่ายชายเคยมีก็จะจืดจางลงไปเรื่อยๆนั่นเอง นางเงือกจะทนไม่ได้ที่ต้องตกเป็นหัวข้อให้ชาวบ้านรวมหัวกันกระซิบนินทาเธอ จนในที่สุดก็ต้องหนีกลับไปทะเลเป็นเหมือนเช่นเดิม และกลับไปทำกิจกรรมร่วมกลุ่มเงือกเหมือนอย่างที่เคยทำในอดีต หากนางเงือกและมนุษย์สมสู่กัน เชื้อสายที่ออกมาจะมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทุกประการ แต่จะมีพังผืดที่มือและเท้าแถมมาด้วย ทำให้บุคคลผู้นั้นสามารถว่ายน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ทำกิจกรรมอื่นๆไม่เก่ง ด้วยเหตุนี้จึงเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้นางเงือกและลูกๆ ต้องทิ้งชีวิตบนฝั่ง และกลับไปรวมกลุ่มสังคมเดิมๆในเวลาถัดไป หากนางเงือกโกรธเพราะถูกขัดขวางหรือดูถูก เธอจะทำการแก้แค้นบุคคลนั้นอย่างแสนโหดร้ายทารุณ ชาวประมงที่เคยได้นางเงือกเป็นเมีย จึงไม่ควรออกทะเลอีกต่อไป เพราะพวกเธอถือว่าชีวิตคู่ที่ไปกันไม่รอดนั้นเป็นความผิดของมนุษย์ หลังจากที่เธอจากไปแล้ว พวกเขาเหล่านั้นจะไม่มีวันจับปลาได้อีกต่อไปเลย มากไปกว่านั้น หากพวกเขายังจะดื้อดึงที่จะออกทะเลต่อไป ก็อาจจะพบจุดจบในชีวิตโดยการถูกทิ้งให้อยู่กลางทะเล แบบไม่มีวันกลับสู่ชายฝั่งได้อีกเลยก็เป็นได้ แต่ด้วยต้องการประโยชน์จากนางเงือก ชุมชนชาวประมงชายฝั่ง จึงจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างตนกับนางเงือกไว้ เพราะรู้ว่านางเงือกเป็นผู้มีอำนาจในการหยั่งรู้ และสามารถทำลายอนาคตให้แก่ชาวประมงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ สภาพภูมิประเทศที่มีปลาชุกชุม นางเงือกก็สามารถหยั่งรู้ได้ทั้งสิ้น ส่วนค่าจ้างของนางเงือกก็ไม่ได้จ้างกันเป็นเงินทอง แต่เธอจะทำงานเพื่อแลกกับหวีทองคำและกระจกทองคำเท่านั้น ในบางครั้ง พวกเงือกจะเชื่อมโยงตนเองเข้ากับลูกของมนุษย์ โดยการสำแดงตนเป็นผู้พิทักษ์เด็กก็มี นางเงือกพวกนี้สามารถลงโทษใครก็ได้ที่มารบกวนให้เด็กได้รับความเจ็บไข้หรือไม่สบายในทุกรูปแบบ ในทางตรงกันข้าม ก็มีตำนานเล่าว่านางเงือกคือนางฟ้าฝ่ายอธรรมเช่นกัน เพราะพวกเธอมักจะใช้เสียงอันไพเราะเพราะพริ้งล่อลวงให้ชายหลงใหลได้ปลื้ม จากนั้นจะกล่อมจนหลับ แล้วจึงใช้ฟันอันแหลมคมฉีกเนื้อของมนุษย์ออกเป็นชิ้น ก่อนที่จะกินเนื้อมนุษย์ของเหยื่อเคราะห์ร้ายผู้นั้นอย่างอิ่มอร่อย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวของนางเงือก ที่ทางรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องได้นำมาเล่าให้ท่านได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม Subscribe รายการให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย อยากจะให้พวกเรานำเรื่องไหนมาเล่า ก็พิมพ์บอกกล่าวกันมาด้านล่างคอมเมนต์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ